มายด์ สงกรานต์เผยถึงคอมเมนต์ด้านลบ รับได้อ่านแต่ยังไม่เอาเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นคู่รักคนบันเทิงที่หวานกันหนักมากสำหรับคู่นักธุรกิจหนุ่มไฟแดง สงกรานต์ เตชะณรงค์และสาวสวยมายด์ ณภัสสิที่หลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ ก็เรียกได้ว่าสาดความหวานกันไม่แผ่ว อีกทั้งความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่ามายด์จะสามารถทำให้หนุ่มขี้อายเขินกล้องอย่างสงกรานต์สามารถออกกล้องและพูดเก่งขึ้นได้ จนผันตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นอกจากจะขายของอย่างคล่องแคล่วแล้วล่าสุดยังมีการโชว์หวาน ทดสอบความติดทนของลิปสติกแบรนด์ตัวเองอีกด้วยทำเอาแฟนๆฟินกันเพียบ นอกจากจะมีคนเข้ามาชม และยังมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาแซะทั้งคู่อีกด้วย โดยล่าสุดทั้งคู่ได้เปิดใจถึงคอมเมนต์ลบๆไว้ว่า สงกรานต์ตอบว่ามันก็สนุกดี เราทำคอนเทนต์เราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอด ถ้ามันเหมือนเดิมตลอด คนก็อาจจะเบื่อ เราก็ต้องพยายามทำให้ช่องของเราสนุก จริงๆ คือเหนื่อยมากๆ เวลาไลฟ์ตนเป็นคนที่ฟิตมาก แข็งแรงมาก ออกกำลังกาย 2-3 ชั่วโมง ยังไม่เท่าไลฟ์เลย มายด์ตอบมาว่าจุบนิดๆหน่อยๆลองเทสลิปสติกว่าสีไม่ติด ลิปสติกติดทน ทานข้าวไม่หลุด ทานส้มตำไม่หลุด จุบไม่หลุด ถ้ายอดถึงเป้า สติกเกอร์ไม่มีแล้ว ส่วนคอมเมนต์ลบ เราคิดว่าทุกอย่างมี 2 ด้าน 1-2 คอมเมนต์ไปในทางลบเราอ่าน แต่ไม่ได้เก็บเอามาทำให้เรารู้สึกแย่ อะไรที่เป็นการตักเตือน อะไรที่เป็นการแนะนำให้เราเอาไปปรับปรุงตัว พัฒนาให้ดีขึ้น ก็พร้อมที่จะยินดีรับฟัง